เสร็จแล้วจ้า แซ่บโพดโพเลยพี่น้อง ปลาร้าต้มเองเลยจ้ะ สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วจ้า กับช่องเมนี่ชาแนล มื้อนี้เมพามากินอีหยังจ้า มาเบิ่งนี่เลยจ้า ตำบักหุ่งจ้าพี่น้องกับหอยอีหยัง หอยแครง แล้วกะข้าวปุ้นจ้า เห็นบ่จ้า อลังการคักแน่พี่น้องเอ้ย มาจ้า มากินนำกัน ผักกะมื้อนี้มีหมากแข้ง หมากแตง ผักสลัด บ้านหนูบ้านเอิ้นผักสลัด แต่คนใต้เขาเอิ้นผักกาดหอมนะพี่น้องเนาะ เอิ้นหยังกะ มันก็เป็นผักสลัดคือเก่าล่ะจ้า โอ้ย หม่องวางก็ได้ตกพี่น้องเอ้ย ย้านพี่น้องบ่เห็น แล้วก็มีอีหยัง ของดี นี่จ้า คนใต้เขาเอิ้นปลาชิงชัง ใส่ถุง หนูก็ใส่ถุงเลยเด้อจ้า นี่บ่ได้ใส่ถ้วยหรอก มันสิเป็นปลา จักเขาเอิ้นปลาอีหยัง แต่เขาเอิ้นว่าปลาชิงชัง คนใต้เขาเจ้าพาเอิ้น กินแซ่บจ้าพี่น้อง กับตำบักหุ่งเข้ากัน มาจ้ามา บ่เว้าหลายดอก มาโลด คนเดียวคือเก่าล่ะจ้า ขออนุญาตเอาทิชชู่แป๊บนึง แล้วก็ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้าเด้อ มันค่อยได้อรรถรสในการกิน อีหลี หนูช้อนก็มีอยู่ แต่ว่าให้ดีกะกินแบบนี้เลย แซ่บพี่น้อง เบิ่งตำบักหุ่งหนูโลด ใส่อีกะปู อีกะปูจืด แซ่บโพดโพพี่น้องจ้า มา มา มากินนำกันบัดนี้ คำแรก บอกเลย ทั้งจวดทั้งจาด ทั้งจวดทั้งจ้าดทั้งแสบ ที่ว่าไปถอนฟันมาพี่น้อง ทั้งจวดทั้งจาด เอามันจังสี่ละจ้า ไปบอกมันอยากเนาะ บักหุ่งหน่อยเดียว16 เม็ดพี่น้องเอ้ย สองคำกับ หูเรื่อง ฝนตก มาอีกแล้วฝน พากันได้หยังกินเนาะจ้า มาเด้อ มันตำบักหุ่ง มันตำบักหุ่งหรือตำมะเขือเทศ หรือตำบักพริก ลงหมองเดียวกันคือเก่าเนาะจ้าเนาะพี่น้อง แซ่บหลาย สุดยอดจ้ะพี่น้อง จักคำบ่จ้า หนูก็กราบขอบพระคุณนะจ้า สำหรับผู้ที่เข้ามาติดตาม ในช่องเมนี่ชาแนลนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้อง เฮ็ดไปซั่นละจ้า มันเป็นความสุขเนาะ คอมเมนต์ทักทายกันได้เด้อจ้าเด้อ กินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ ขนาดไปถอนฟันพี่น้องเอ้ยยังกินได้ปานนี้ ยังเจ็บอยู่เด้อจ้ะ สะใจ เอาขี้มันออก ทั้งตัวกินทั้งขี้ ขี้ปลา ขี้ปลาหน่อย เบิ่งจังหนึ่งก็คือปลาซิวบ้านเฮาน่ะจ้ะพี่น้อง หอยใหญ่ ต้องกินทั้งหั่น เป็นจั่งใดบัดนี้อย่าจื้อ เส้นบักหุ่งบ่ค่อยมีเลยจ้ะพี่น้อง มีแต่มะเขือเทศ ใส่ก็ใส่โพดโพยังวะ ถ้ามะเขือเทศ ให้หน่อย หนูกินอยู่จ้ะ เขาเอิ้นมะเขือเทศอิหยังเนาะ ราชินีว่าซั่น แม่นบ่ล่ะ 13 นาทีแล้วจ้าพี่น้อง ก็สิไปกินหลังไมค์ต่อ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆ จ้า การติดตามหรือว่าคอมเมนต์ที่ส่งกำลังใจมาให้ช่องเมนี่แชนแนลเด้อจ้าเด้อ ก็ฝากไว้แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เมแหน่เด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนเด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย